สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน รวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ การงานใบแรก คิงถือถ้วยนะคะ งานเต็ม2ไม้2มือเลยเนาะ10 ดาบนะคะ ระมัดระวังทำงานจนแบบกระทบต่อสุขภาพนะคะ ไพ่8ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่6เหรียญนะคะ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับชาวเมษ บางคนหรือใครนะที่ว่างงาน อยากจะหางานหรืออยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้งานหรือว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากผู้ใหญ่จากองค์กรต่างๆนะคะ ไว้วางใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เห็นถึงศักยภาพของคุณนะคะ ให้โอกาสคุณนะคะ ในการทำงานประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครหางานอยู่เนี่ยเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะคะ สำหรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่ <coughs> เป็นพนักงานประจำนะคะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่างานเยอะ งานเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะ สองข้างทำแทบจะไม่ไหวเลยทีเดียว บางคนแบบมี OT นะ บางคนแบบมีล่วงเวลางานด้วยนะคะ ก็มองว่า งานเยอะก็จริง ความรับผิดชอบเยอะก็จริง แต่ถามว่ามันผ่านพ้นไปได้ไหม มันผ่านพ้นไปได้ เพราะว่า เหมือนกับ เจ้านายบอสเขาเห็นถึงศักยภาพของคุณในการทำงานนะคะ เขาก็เลยมอบหมายงานให้คุณ แต่เผอิญว่ามันเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็เลยอาจจะ ส่งผลต่อสุขภาพที่แบบหามรุ่งหามค่ำในการทำงานเนาะชาวเมษตรงนี้นะคะ <coughs> ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อสุขภาพด้วยนะคะตรงนี้นะแล้วก็ งานหนักไหม ก็หนักนะคะงานเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะแล้วก็ ระมัดระวังในส่วนของเขาเรียกว่าใครที่นั่งโต๊ะนานๆออฟฟิศซินโดรมถามหานะคะแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าต้อง manage งานให้ดีอะค่ะลำดับขั้นตอนงานให้ดีนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้นะสำหรับนะคะคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะในเดือนนี้นะคะมองว่า คุณจริงจังกับการทำงานคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ <coughs> โอกาสที่จะถ้าหากว่าคุณแบบมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์คุณจะนำเข้าส่งออกตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็ <coughs> จะได้รับโอกาสใหม่ๆจาก connection ใหม่ๆจากผู้ร่วมลงทุนด้วยก็มีนะคะในการแบบร่วมหุ้นร่วมลงทุนใดๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะถึงจะไม่มีการ take action ใดๆก็จะเป็นแบบเหมือน สัญญาใจหรือว่าเหมือนกับการสื่อสารการเดินทางดูงานนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีความคืบหน้าในเรื่องราวของการงานมากยิ่งขึ้นการวางการตลาดการดูตลาดการขยับขยาย สาขา เปิดตัวธุรกิจใหม่อะไรประมาณนี้นะคะคือเหมือนกับตัวคุณนะจับงานเยอะแยะไปหมดอะนึกออกปะอยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าต้อง ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อสุขภาพของคุณด้วยนะคะชาวเมษเนาะ สำหรับนะคะการเงินนะคะการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะขึ้นมาเลยนะคะขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ Empress 10ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะไม่บอกเลยว่าโชคลาภของคุณน่ะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะไม่มี แต่โชคลาภของคุณจะมาในส่วนของของขวัญของฝากของกำนัล จะเป็นโชคแบบโชคลาภเป็นลาภปากอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบโชคดีได้โอกาสดีๆนะคะได้รับความช่วยเหลือนะคะได้ของขวัญของฝาก ได้มิตรภาพดีๆจะเป็นประมาณนี้นะคะในส่วนของโชคลาภนะสำหรับนะคะในส่วนของการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในเดือนนี้ยังมีความมั่นคงดีไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบ ขาดแคลนหมุนเงินขาดเงินหมุนไม่ทันไม่มีนะคะก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่แต่ชาวเมษบางคนที่ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็ยังคงแบกภาระหน้าที่ต่อไปยังไม่ได้หมดภาระหน้าที่ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะการเงินไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบ หมุนเงินจนแบบหัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรประมาณนี้ปะไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะคะยังมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9เหรียญนะคะ Temperance ค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่ของสุขภาพขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะคะชาวเมษและเป็นไพ่2ไม้เท้านะชาวราศีเมษลัคนาเมษสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะก็จะมีในส่วนของสุขภาพเนาะสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวหรือว่าโรคตามฤดูกาลนะคะไข้หวัดใหญ่ นะคะ โรคติดต่อทางเขาเรียกว่าไวรัสนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพวกไข้เลือดออกอะไรประมาณนี้โรคหวัดโรคหอบหืดโรคอะไรที่จะต้องแบบนอนรักษาตัว 3-4 วันอะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ด้วยความที่มีดาวพระราหูย้ายดาวพุธย้ายนะคะมีดาวอาทิตย์ด้วยนะคะดังนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะส่งผลนะคะกับสุขภาพของคุณด้วยความที่มันดาวใหญ่มันย้ายมันก็จะมีการถีบส่งเนาะดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพการเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะคะให้ตั้งรับไว้มีสติตั้งรับไว้จะดีมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าหากว่าคุณอยากจะทำบุญเพื่อที่จะเสริมดวงนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ จะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไรดีบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ The Magician นะคะ และเป็นไพ่3ดาบชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะทำบุญเสริมดวง ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง นะค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะคะจุดเทียนลดเคราะห์นะคะหรือจะเป็นพวกเครื่องนุ่งห่มต่างๆก็ได้นะคะบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะใครจะมีมูลนิธิที่เขาแบบ เขาเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหัวใจ อะไรประมาณนี้ คุณสามารถที่จะร่วมได้ตรงนี้นะคะหรือชาวราศีเมษลัคนาเมษใครที่ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเพียงพอคุณถ้าหากว่าคุณแบบบริจาคโลหิตได้คุณบริจาคโลหิตได้เลยนะคะเป็นการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวคุณด้วยเนาะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับ การสื่อสารน่ะอย่างเช่น เขาเรียกว่าหนังสือเสียงถ้าหากคุณมีเวลาคุณไปแบบทำเขาเรียกว่าไปอ่านนิทานให้ผู้ป่วยตาบอดฟังอะไรประมาณนี้หรือเป็นหนังสือเสียงไปอัดคลิปเสียงอะไรเงี้ยจะมีมูลนิธิหรือว่ามีองค์กรต่างๆตรงนี้ค่ะลองดูนะคะตรงนี้เนาะก็จะเขาเรียกว่าเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ประมาณนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ